ปัจจุบันสังคมไทยเกิดการเปลี่ยนแปลงจากสังคมที่มีความเป็นอยู่แบบเรียบง่ายเข้าสู่สังคมเมืองที่ทันสมัยด้วยเทคโนโลยีการสื่อสารการค้าและอุตสาหกรรมเป็นสาเหตุให้เกิดปัญหาสังคมมากมาย หน่วยงานที่เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาและหาข้อยุติได้คือศาลยุติธรรม ศาลจังหวัดสงขลาอยู่ในสังกัดสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคเก้าโดยนายอรุณเรืองเพชรดำรงตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษาภาคเก้านายสมศักดิ์ประนิธิพงศ์ดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสงขลาและนายปรารภเทพรักษ์ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักอำนวยการประจำศาลจังหวัดสงขลา มีที่ทำการตั้งอยู่ณถนนประท่าตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา การทำงานของศาลจังหวัดสงขลาดำเนินการโดยบุคลากรที่มีศักยภาพอันประกอบด้วยข้าราชการตุลาการ ยี่สิบสี่ คนและข้าราชการศาลยุติธรรม เจ็ดสิบเอ็ด คน โดยกำหนดวิสัยทัศน์ไว้ว่าศาลจังหวัดสงขลาเป็นเลิศในการอำนวยความยุติธรรมบริการประชาชนอย่างถูกต้องรวดเร็วเป็นธรรมเป็นผู้นำทางเลือกในการระงับข้อพิพาทพัฒนาบุคลากรให้เพียบพร้อมทั้งคุณธรรมและจริยธรรมภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การดำเนินงานของศาลมีคดีเข้าสู่กระบวนการพิจารณาปีละไม่น้อยกว่า หกพัน คดี นอกจากนี้ยังมีคดีเกี่ยวกับความมั่นคงที่เกิดขึ้นในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้บางคดีก็โอนมาพิจารณาที่ศาลจังหวัดสงขลาด้วย การบริหารงานได้นำเอาระบบมาตรฐานการจัดการงานธุรการศาลยุติธรรมหรือ เจ เอส โอ ในรอบปีประเมินศาลจังหวัดสงขลามีผลการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ มิติที่หนึ่งด้านประสิทธิผลด้านคดีมีปริมาณคดีคงค้างเหลือลดลงถึง สองร้อยสามสิบเจ็ด คดีในขณะที่มีอัตรากำลังข้าราชการตุลาการน้อยกว่ารอบปีประเมินที่ผ่านมาหนึ่งคน ด้านงานธุรการการดำเนินงานธุรการคดีมีคู่มือขั้นตอนการปฏิบัติงานและผังกระบวนการของทุกงานสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ยึดถือปฏิบัติซึ่งสามารถปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องครบถ้วนได้แสดงผังการปฏิบัติงานและระยะเวลาดำเนินการปิดประกาศไว้ที่หน้างานต่างๆมีการกำหนดวิธีการและพัฒนาโปรแกรมสำหรับควบคุมและตรวจสอบไว้อย่างรัดกุม มีมาตรการในการแก้ไขปัญหาหรือความผิดพลาด อาทิเช่น ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลมอบหมายให้ผู้พิพากษามีบทบาทในการควบคุมและตรวจสอบการปฏิบัติงานของส่วนต่างๆ มีนวัตกรรมในการดำเนินงานธุรการคดี อาทิเช่น มีคณะทำงานปฏิบัติการป้องกัน มีระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ในการฝากขังระหว่างศาลกับเรือนจำ ผู้บริหารมอบอำนาจให้ดำเนินการเกี่ยวกับสำนวน เพื่อลดการเคลื่อนไหวของสำนวน พัฒนาโปรแกรม Microsoft Access มาใช้ในการจัดเก็บซองคำพิพากษาของศาลสูง สามารถลดระยะเวลาในการปฏิบัติงาน นำโปรแกรมมาควบคุมเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินรางวัลทนาย ทำให้การบริหารงานและการให้บริการมีคุณภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว การพิจารณาคดีครบองค์คณะและต่อเนื่อง มีการพัฒนาระบบการจัดการตามคู่มือมาตรฐานนิเทศงานธุรการ เช่น การแยกประเภทคดี ระบบ Fast Track เป็นต้น ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลสามารถจ่ายสำนวนเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด บริหารจัดการคดีโดยผ่านศูนย์นัดความ และจัดทำบอร์ดบัญชีนัดความให้เห็นอย่างชัดเจน ศูนย์ติดตามพยานและประสานงานก่อนวันนัด มีการแจ้งเตือนพยานล่วงหน้า และก่อนถึงวันนัดด้วยระบบแจ้งเตือนพยานแบบ เอส เอ็ม เอส รายงานสถิติคดีได้อย่างครบถ้วน ถูกต้องทันตามเวลา วิเคราะห์ข้อมูลแล้วนำมาใช้ในการบริหารจัดการ ดำเนินการอย่างเข้มแข็ง ทำให้การนัดพิจารณาคดีต่อเนื่องของศาล มีคดีนัดได้ภายใน สิบ เดือน ซึ่งต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด มีการเลื่อนนัดคดีคิดเป็นร้อยละ สามสิบแปดจุดเก้าศูนย์ เนื่องจากสาเหตุที่ศาลไม่อาจควบคุมได้ กล่าวคือ ในต้นปีการประเมิน ได้มีเหตุจลาจลในกรุงเทพมหานคร เจ้าพนักงานตำรวจในพื้นที่จังหวัดสงขลา ได้รับคำสั่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ดังกล่าว ไม่อาจมาเป็นพยานศาลได้ เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จังหวัดสงขลาได้ประสบเหตุภัยพิบัติ ประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากเหตุดังกล่าว อาคารศาลรวมทั้งวัสดุอุปกรณ์ต่างๆได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ห้องพิจารณาคดี ในโอกาสนี้จึงขอขอบคุณสำนักงานศาลยุติธรรม ที่อนุมัติงบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซม เป็นวงเงิน สิบแปด ล้านบาทเศษ การคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพแก่คู่ความและผู้มีส่วนได้เสีย และบุคคลที่เกี่ยวข้องให้มีสิทธิเข้าถึงความยุติธรรมอย่างเท่าเทียมกัน และได้รับการช่วยเหลือตามสิทธิที่จำเป็นและเหมาะสม มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การคุ้มครองสิทธิตามกฎหมาย มีระบบจัดการฐานข้อมูลสามารถแจ้งสิทธิให้ผู้เสียหายทราบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังได้นำนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ในการให้ความคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ อาทิเช่น จัดทำทะเบียนนายประกันอาชีพ ออกระเบียบกำหนดเงื่อนไขต่างๆ ใช้ระบบข้อมูลทะเบียนราษฎร์ ตรวจสอบที่อยู่เพื่อส่งหมายให้แก่คู่ความ และติดตั้งตู้กดเงินสด เอ ที เอ็ม เพื่อความสะดวกในการเบิกเงินมาชำระค่าปรับหรือค่าประกันตัว การบริหารแผนงาน งบประมาณ การเงินและพัสดุ ได้ระดมความคิดเห็นจัดทำแผนปฏิบัติการ สี่ ปี ศาลจังหวัดสงขลา คือช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ฉบับทบทวนแก้ไขครั้งที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และแผนปฏิบัติการ หนึ่ง ปี และประกาศใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมา มีแผนการดำเนินงาน แผนการใช้งบประมาณ แผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปี รวมทั้งติดตามและควบคุมผลการดำเนินงาน และผลการใช้จ่ายเงิน รายงานผลการตรวจสอบพัสดุประจำปี สามารถเบิกจ่ายในภาพรวมได้ร้อยละ แปดสิบห้าจุดห้าศูนย์ การรักษาความปลอดภัยอาคารสถานที่และทรัพย์สิน มีวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นเบื้องต้นสำหรับการดำเนินการตามมาตรการการรักษาความปลอดภัย มีแผนรักษาความปลอดภัย จัดส่งเจ้าหน้าที่ไปฝึกอบรมทบทวน ซึ่งจากการดำเนินการดังกล่าวโดยเข้มแข็ง ทำให้ไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้น หรือหากมีก็สามารถควบคุมเหตุร้าย หรือความเสียหายได้ ด้านการไกล่เกลี่ยได้ถือเอาการไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการอำนวยความยุติธรรม ซึ่งสามารถดำเนินการไกล่เกลี่ยได้สำเร็จเพิ่มสูงขึ้นกว่าในรอบปีประเมินที่ผ่านมาถึงร้อยละ สี่จุดสามสอง ได้จัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทและมีระบบบริหารจัดการอย่างเป็นระบบและชัดเจน มีการประชาสัมพันธ์การไกล่เกลี่ยอย่างต่อเนื่อง ได้ดำเนินการพัฒนางานด้านไกล่เกลี่ยโดยการสร้างนวัตกรรมเช่นการสมานฉันท์และสันติวิธีศาลยุติธรรมทางเลือกใหม่ในคดีอาญา ทำการเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทขึ้นณที่ว่าการอำเภอระโนดและที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่ นอกจากนี้ยังใช้การกีฬาเพื่อประชาสัมพันธ์การไกล่เกลี่ยโดยจัดโครงการเปตองสัมพันธ์สมานฉันท์การไกล่เกลี่ยชิงถ้วยรางวัลพณท่านประธานศาลฎีกา มิติที่สองด้านคุณภาพการให้บริการมีการประกาศขั้นตอนการปฏิบัติงานและระยะเวลาแสดงหลักฐานและค่าใช้จ่ายให้ทราบอย่างชัดเจน และได้จัดพนักงานต้อนรับหรือสาวเสื้อฟ้าไว้บริการโดยหมุนเวียนให้ทุกส่วนงานปฏิบัติหน้าที่เป็นประจำทุกวันทำให้ผู้รับบริการและข้าราชการตุลาการมีความพึงพอใจมากที่สุด มิติที่สามด้านประสิทธิภาพของการปฏิบัติราชการด้านคดีสามารถพิจารณาพิพากษาคดีได้แล้วเสร็จร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ผู้พิพากษาสามารถพิพากษาคดีได้ สองร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองหก คดีต่อคนต่อปี ด้านการไกล่เกลี่ยสามารถนำคดีเข้าสู่ระบบได้ถึงร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสี่เจ็ด จากคดีทั้งหมดที่เข้าสู่ศาล ด้านงานธุรการมีกิจกรรมในการประสานความร่วมมือระหว่างศาลจังหวัดสงขลากับหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมหรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องจำนวนเกิน แปด กิจกรรม อาทิเช่น โครงการประสานความร่วมมือระหว่างศาลกับหน่วยงานยุติธรรมในเขตอำนาจศาลร่วมกับจังหวัดสงขลาในโครงการจังหวัดเคลื่อนที่เป็นต้น การเบิกจ่ายงบประมาณงบโครงการดำเนินงานได้ตามแผนสามารถเบิกจ่ายงบประมาณโครงการในภาพรวมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการของงบประมาณเพิ่มเติมเพียงหนึ่งครั้งเบิกจ่ายถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบไม่มีการขออนุมัติใช้จ่ายงบประมาณค้างเบิกข้ามปี งานอุทธรณ์หรือฎีกาสามารถส่งศาลสูงได้ภายในสามวันทำการนับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำสั่งได้ถึงร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสามหก การรายงานสถิติคดีสามารถดำเนินการได้ถูกต้องครบถ้วนและทันกำหนดเวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มิติที่สี่การพัฒนาหน่วยงานการบริหารทรัพยากรบุคคล ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาแก้ไขปัญหาสับเปลี่ยนหมุนเวียนหน้าที่การปฏิบัติงานมอบหมายหรือกระจายอำนาจให้ผู้ใต้บังคับบัญชาได้มีบทบาททางการบริหารบุคลากรได้รับการเพิ่มพูนความรู้ทักษะความชำนาญในการปฏิบัติงานโดยได้รับการฝึกอบรมพัฒนาจากหน่วยงานภายในและภายนอกอย่างต่อเนื่องรวมทั้งการปฐมนิเทศและการสอนงานแบบมีพี่เลี้ยง มีการพัฒนาด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลเพื่อรองรับระบบการบริหารบุคคลแนวใหม่โดยการตั้งคณะทำงานเชิญวิทยากรจากสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคเก้ามาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลแนวใหม่ของสำนักงานศาลยุติธรรม ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศได้นำโปรแกรมสำเร็จรูปตามที่สำนักเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานศาลยุติธรรมกำหนดมาใช้งานได้ทุกโปรแกรม มีการบริหารจัดการการใช้งานผ่านระบบเครือข่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญ บริหารข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบมีระบบจัดการความปลอดภัยไว้อย่างรัดกุมกำหนดรหัสผ่านเฉพาะบุคคลเพื่อป้องกันการเกิดอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ พัฒนาระบบและโปรแกรมใช้งานอาทิเช่นระบบการแจ้งซ่อมออนไลน์เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการจัดระบบซ่อมแซมจัดทำโปรแกรมการส่งหมายทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับด้วยโปรแกรม Microsoft Access และพัฒนาโปรแกรม Microsoft Access มาใช้ในการจัดเก็บซองคำพิพากษาของศาลสูงซึ่งทำให้สามารถลดระยะเวลาในการปฏิบัติงานและตรวจสอบการแจ้งการอ่านได้รวดเร็วขึ้น และนี่คือผลงานอันสืบเนื่องจากความตั้งใจและทุ่มเทกำลังกายกำลังใจในการดำเนินงานของคณะผู้บริหารและบุคลากรของศาลจังหวัดสงขลาโดยยึดหลักความถูกต้องรวดเร็วประหยัดและเป็นธรรมในการดำเนินงานเพื่อให้บริการแก่ประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ทั้งนี้เพื่อสร้างสันติสุขและสมานฉันท์ให้บังเกิดขึ้นกับท้องถิ่นสังคมและประเทศชาติสมดังคำกล่าวที่ว่า ศาลยุติธรรมเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน